ทุกคนวันนี้เล็กจะมาบอกเคล็ดลับวิธีการไล่แมลงนะคะ ในช่วงหน้าฝนนะ เล็กใช้อะไรในการไล่นะคะ อันนี้ก็คือพริกนะ พริกเชอรี่ค่ะ เห็นไหมเขียวสวยแล้วก็ติดลูกดกมากๆเลยนะคะ สูตรนี้ไปดูกันเลยจ้า สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนตอนนี้เล็กอยู่ในสวนนะคะ ก็จะมาบำรุงต้นไม้ พวกพริกตะไคร้ขิงข่าอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ดอกดาวเรืองมะนาวนะ มาดูว่าเล็กใส่อะไรบ้างนะคะ ในการบำรุงทำแบบนี้นะคะ เดือนละสองครั้ง อันนี้ที่เห็นอยู่ในถังเนี่ยก็คือน้ำซาวข้าว ประมาณครึ่งถังนะคะ น้ำซาวข้าวแล้วก็นี่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ สีสวยมาก เราก็จะผสมลงไปในน้ำซาวข้าวนะคะ ใส่ลงไปประมาณ ห้าสิบ มลนะคะ มิลลิลิตรเนาะ เทลงไปในน้ำซาวข้าวก่อน แล้วก็ นี่ อันนี้คือกาแฟนะคะ กาแฟ เป็นกาแฟดำนะคะ ไม่ใช่ three in one พอดีว่ามันเหลือและมันจะเสียนะคะ มันจะเสียเลยก็เลยเอามาใส่แช่ไว้ในน้ำนะคะ ถ้าเทียบปริมาณก็ประมาณ ห้า ซองของ three in one นะคะ กาแฟที่เหลืออยู่มันเป็นกาแฟดำนะ กาแฟบำรุงต้นไม้ให้เขียวสวยได้ดีมากๆ แล้วก็ช่วยไล่แมลงด้วยนะคะ หลายคนเนี่ยแบบเวลาปลูกพริกปลูกอะไร มันมีแมลงมารบกวนนะคะ ช่วงนี้นะ มันจะช่วยไล่แมลงให้เราในตัวด้วยนะคะ คือล่าสุดดาวเรืองหอยนะคะ มากินถ้ามันได้กลิ่นเนี่ย มันจะไม่มาเนาะ อันนี้เล็กจะใส่ลงไปสองถ้วยตวงนี้นะคะ ที่เหลือเนี่ยยังสามารถเก็บไปใช้ได้อีก เนี่ยค่ะ ผสมทุกอย่างเข้าด้วยกัน มีกาแฟ มีน้ำซาวข้าว มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ สามอย่างนะคะ และก็จะเอามาเทลงในบัว ในบัวมีน้ำแล้วครึ่งบัวนะคะ ทุกอย่างที่ได้เทลงไปเลย ในน้ำซาวข้าววิตามินเยอะมาก แร่ธาตุเยอะมากนะคะ สามารถเร่งดอกได้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสามารถทำให้ตาใบนะคะ เร่งยอดให้ออกเยอะ แล้วก็ไล่แมลงในตัวด้วยเนาะ ได้แล้วนะคะ เราก็จะลดไปเลยเล็กจะเอากล้องมาใกล้ๆให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ให้ดูตรงนี้ใกล้ๆก่อน นี่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ใส่ลงไป ห้าสิบ มิลลิลิตร แล้วก็นี่กาแฟ กาแฟดำแช่น้ำไว้นะคะ ประมาณห้าซอง ประมาณห้าซอง three in one นะคะ เนี่ย ใส่ลงไป รดได้อีกเยอะเลยค่ะ แล้วก็ผสมมาแบบนี้มันก็จะได้เป็นน้ำดำๆของกาแฟนะคะ เราก็จะรดบำรุงเนี่ยค่ะ เนี่ยตะไคร้มะละกอในนั้นนะคะ มีมะละกอ ช่วงนี้ก็คือจะมีแมลงมากวนบ้างนะคะ เราก็เลยต้องใช้กาแฟในการบำรุง อันนั้นเป็นพริกนะคะ พริกแดง เห็นไหม มาเก็บไปเรื่อยๆแล้วค่ะ นี่เราก็จะบำรุง รดลงไปเลย เดี๋ยวให้ดูด้านนี้เนาะ ก็จะเป็นพริกนะคะ มีพริกแล้วก็มีมะละกอ เห็นไหมมะละกอที่เล็กถ่ายไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็ลง ติ๊กต็อก นะคะสำหรับการผูกด้านล่างอะค่ะ เห็นไหม ผ้าถุง ก่อนหน้านี้ไม่ออกดอกนะคะ นี่ เริ่มติดดอกแล้ว เห็นผลดีมากนะคะ นี่เอามาแปลงเพศโดยการใช้ผ้าถุงเนาะ แล้วก็หน่อกล้วยนะคะ สวยขึ้นเรื่อยๆเนาะ ก็จะมารดนะคะ ทั้งสวนเลย ล่าสุดเนี่ยค่ะ จะรดพริกด้วย นี่ เห็นไหม เราไม่ได้ใช้แบบยาฆ่าแมลงนะคะ เห็นไหมพริกก็จะใบพรุน เราจะรดด้วยตัวนี้เนาะ โอเคมารดกัน เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นแบบมีกาแฟไล่แมลงไปในตัว เราลดราดลงไปนะคะ อ่ะ ขอโทษ มันจะมือไม่นิ่งนะคะ นี่ เริ่มแดงแล้วค่ะ นี่ เดี๋ยวเล็กผสมใหม่นะคะ พวกมันพวกอะไรเนี่ย รดลงไปเลย จะงามทั้งสวน นี่ค่ะ พริก ทำแบบนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูพริกอีกต้นหนึ่งนะ แดงเต็มต้นเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวเล็กต้องมาเด็ดใบเหลืองนะคะ ทำไมใบถึงเหลืองช่วงนี้ มันจะมีพวกเชื้อรามากับน้ำฝนนะคะ พวกราสนิมเนาะ เชื้อรา ฝนจะนำเชื้อรามานะคะ พริกก็เลยใบเหลือง แต่ว่าคือมันผ่านมาแล้วนะคะ ปีที่แล้วมันก็เป็นแบบนี้แหละ ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าเม็ดพริกคือแดงมาก ดูค่ะ เต็มต้นเลยนี่คือแค่ต้นเดียว อยู่ในโทรศัพท์กับความจริง ความจริงมันจะเขียวกว่านะคะ นี่ พริกแดงค่ะ พริกขี้หนูเม็ดเล็กๆ เก็บไปนี่ก็เยอะอยู่นะคะ เนี่ยเห็นไหม ดกมากเลยค่ะ เดี๋ยวเล็กจะมาบอกวิธีการ ไล่นะคะ พวกเชื้อราที่มากับช่วงหน้าฝนเนาะ ติดตามนะคะ นี่ค่ะ พริกสวยมาก เม็ดสวยมากเลยนะคะ นี่คือผลผลิตของเราแล้วก็พริกกำลังจะขึ้นนะคะ มะเขือน้อยหน่าปลูกไปหมดเลยค่ะ เนาะ อะไรที่มันกินได้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาสั้นๆนะ มาบอกวิธีการที่เล็กใช้ในการบำรุงในช่วงหน้าฝนแล้วก็ไล่แมลงไปในตัวคือขาดไม่ได้เลยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน้ำซาวข้าวแล้วก็กาแฟนะคะ สามารถหาได้ทุกอย่างเลยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราก็ทำเองได้นะคะ มาดูทางนี้ดีกว่าผีเสื้อก่อนจบนะคะเอาไปแล้วนี่ค่ะบานชื่นดอกไม้ เนาะ ผีเสื้อค่ะเมื่อกี้สวยดี มาเกาะดอกไม้นะคะ ดอกดาวกระจาย เล็กจะปลูกอย่างหนึ่งก็คือเล็กจะปลูกดอกไม้ไว้เยอะนะคะล่อแมลงด้วย เนี่ยค่ะ ปลูกไว้เยอะเลย อันนี้ก็ ดอกพุดนะคะ นี่ จะมีทั้งแบบดอกพุดเล็กมีแบบเป็นเหมือนกลีบกุหลาบก็มีนะ ดอกซ้อนแล้วก็ดอกเดี่ยวนะคะ ชั้นเดียวเนี่ย มีเห็นไหมใบสวยมากเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ เล็กมาแบ่งปันนะคะ ว่าเล็กใช้ปุ๋ยอะไรบำรุงให้พืชเขียวสวยทั้งสวนเลยนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า